สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ก็ มื้อหวยออกเนาะครับพี่น้องกับบ่ฮู้ว่าพี่น้องผู้ใดโชคดีมั่งก็ดีใจกับพี่กับน้องผู้เพิ่นโชคดีนะครับเด้อ ขอแสดงความดีใจนำพี่น้องผู้โชคดี ก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่กับน้องผู้ที่พลาดหวังในงวดนี้ครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะพลาดหวังงวดนี้งวดหน้าสู้ไหมครับ ก็พอดีมื้อนี้ส พาโชคก็อยู่วัดบุรพารามนี่แหละครับก็มีผู้เพิ่นโชคดีอยู่ครับสร้างนี่แหละครับผู้เพิ่นทำงานอยู่นี่ครับ ผู้เพิ่นว่าเฮ็ดหอเฮ็ดห้องให้ปู่เฮานี่แหละว่าซั่นเพิ่นโชคดีก็บ่หลายปานใดดอกว่าซั่นประมาณครึ่งล้านนี่แหละว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปคุยกับเพิ่นว่าเป็นจังได๋คือเพิ่นเคยโชคดีแท้ สวัสดีครับสร้าง
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ เป็นจังไดเนาะได้ข่าวว่าโชคว่าหมานงวดนี่
ปู่เพิ่นมาบอก
อุ้ยตี้
เพิ่นบอกว่าบัวเสานี่25 เซนวัดเบิ่งเด้อเพิ่นว่า
อุ้ย
วัดเบิ่งก็ได้25 เซนวัดจากปลายลงมัน
โอ้
อัน คันติดนะแต่ติด24 24มันติดบ่ได้บัวเสา25 เซนก็ต้องติด25
โอ้ตี้
ก็เลย ซื้อตั้งแต่ต้องงวดพุ่น
โอ้ตั้งแต่ตองวดพุ่นติครับ
ตั้งแต่แกอันนี้มาที่แรก
โอ้
เพิ่นก็บอกแน่นอนอยู่ดิ ให้ติด
บุ้ยเนาะ
24 24ติดบ่ได้มัน25 เซนก็ติด25แล้ว
โอ้
ก็ออก25เนาะ
โอ้ยคือตรงคักโพดเนาะ
ก็ พอดีอันซื้อไว้ บ่ทันได้นักบาดนี้ แม่นึงมาจุดธูป ผัดตัวเดียวกันมันเลยซื้อบ่ได้หลาย
โอ้เขามาจุดธูปน้ำกลนเฮา
ครับมันเลยได้เครื่องล้าน
อืม มันสั้นสิได้หลายกว่านี้เนาะ
โอ้ก็สิได้ลัก ล้านขึ้นพุ่นละ
โอ้ยเสียดายเนาะครับเนาะ โอ้จะมันโชคดี
เพิ่นสิให้อีกก็ดอก
อยู่กับปูหน่อยเนาะ
ครับ เพิ่นไปบอก
เพิ่นไปบอกฮอด อันนี้ฝันนี่มันบ่ครับ
ครับบักลาคันสิติดบัวเสาให้พ่อ บัวเสา25 เส้นให้ติด24เด้อเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
มันติดบ่ได้24ก็ต้องติด25เนาะ
ครับ โอ้ยเนาะ ปูคือบอก
บอกตรงเลยอะ
บอกตรงบอกสร้างเพิ่นเนาะครับ
ก็ ผมบ่เป็นผู้ซื้อเด้ผมแฟนซื้อ
โอ้ผู้พุ่น ผู้ซื้อวันเอาไปแต่ผู้นี้เป็นผู้ฝัน
เป็นผู้เชี่ย
เป็นผู้เสียเป็นกองเสียเนาะ
เชี่ยอย่างเดียว
อืม ซื้อมาแล้วฝันดีบ่ล่ะครับ
ดีเพิ่นเอาทองคำไปให้
โอ้
เอาแขทองคำกับกบทองคำ ใส่ผ้าเขาไปให้
โอ้
เมื่อคืน
เมื่อคืนนี่เตฝันเมื่อคืนนี่เตโอ้นะ
ก็เลยโอ้ แขเพิ่นงามงามเป็นทองคำ ทองบ่อึดทองเพิ่น หลายอันนี้ให้รางวัลเพิ่นว่ะ
โอ้เพิ่นให้รางวัลสร้างเนาะ
เพิ่นให้รางวัล
โอ้โห
เฮ็ดให้พ่อให้แม่งามปานนี่เอารางวัลเพิ่นว่า
โอ้งามงามคักเนาะ ชุดก็เปลี่ยนให้ใหม่เหรอตัวปูก็ได้ปูกุญแฮก็ได้
เดี๋ยวแต่ปูขาวโอ้เพิ่นพร้อมเด้หั่นสิเปลี่ยนชุดให้เพิ่นไหม
ปูขาวก็ได้
แต่งหน้าตาให้รอพร้อมพุ่นแล้ว
โอ้ครับ โอ้เฮ็ดน้ำปูก็โชคดีน้ำปูเนาะ
ครับ
เพิ่นกับมีอิทธิฤทธิ์อีหลีซอยเหลือผู้คนอีหลีปูก็ได้
แต่ว่ามันก็เป็นแต่เงือดเยอะเพิ่นก็ ไปบอก ตรงคักเด้อ
โอ้ยก็เป็นแต่เงิดนะเนาะ โอ้ติดบัว25 เส้น คักเนาะ
ถึงเลขตัวเก่าอาจารย์
โอ้ซื้อน้ำตัวเก่าน้ำมันบ่
725เด้งวดว่าหั่น925 725
อันนี้ถือสามตัวหรือสองตัวครับ
บ่ซื้อสามตัวซื้อสองตัว
อ๋อซื้อแต่สองตัวอย่างเดียวเนาะ
ครับ เลขอาจารย์ก็ คักอยู่
ว่าคันมันออกงวดที่แล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
725
มันก็ทำนองคนเบิดโลกบ่โศกพร้อมกัน
ครับครับ
มันก็ กันสั่นล่ะโอ้ย ครับกันเนาะ
725เนาะ
อาจารย์เพิ่นเขาอยู่เด้ สามตัวผู้นี้งวดว่าหั่นมันมาออกน้ำก้นเนาะ
มันออกน้ำก้นกันยังวะ อันคันมันงวด คันมันก็มีผู้เพิ่นคิดอยู่เด้เนาะบางคนก็เว้าอยู่เด้ห้วยเลขอาจารย์สิบอกน้ำก้นเนาะออกอีเดีย
บัดนี้งวดนี้เขาก็ซื้อน้ำก้นไว้ล้นแล้ว
<laughs> ซื้อไว้ต้องงวดรถมันจังสิบ่อัน
ว้ายซื้อน้ำก้นไว้แล้วซื้อตัวว่างหันละล้น เห็นบ่
โอ้ยมันก็ออกหมดสุดโตคักเนาะ โอ้
เกือบมาสามเด้เจ็ดแล้ว25คันว่า795บ่
หมด
เต็ม
เต็มเต็มแล้ว มีขันเนาะ
สิได้อยู่ดอก2 ล้าน 3 ล้าน
<laughs> โอ้ขันมันเอาหา เอาอันเอาเจ็ดออกเนาะ ว่าเอาอย่าง925นี่ก็ดีห่วย
เอาดีตูน
725เนาะ
จัดสร้างให้เพิ่นไว้เมื่อวานเก็บเกี่ยวพร้อมนี่
โอ้ยบอกเพื่อนนั่น อันเด้25น่ะมันก็อยู่นี่ได้ละมองมันออกเนาะ
ภาษีอยู่เมื่อวาน
เพิ่งดู25ก็อยู่นี่พี่น้อง25 มีนาคมนี่ โอ้ยมีผู้ใดคิดหรอวะ25ก็ได้ อยู่หม่องปูนางนี่แหละ
ภาษีเพิ่นมาหาสิพาไปคิด
<laughs> 2564นี่เนาะครับ ปูก็เปลี่ยนชุดใหม่แล้วโอ้ยสร้างเพิ่นก็โชคดีน้ำปูนี่แหละพี่เอ้ย งวดหน้าปูเพิ่นก็สิให้พี่น้อง FC เฮาคือเก่าล่ะครับ ผู้ใดพลาดหวังในงวดนี้ก็อย่าเฝ้าท้อเด้อครับเด้อ ยังมีโอกาสยังมีโอกาสครับ ใกล้มาแล้ว เลขหลวงพี่ก็ออกน้ำก้น แต่มันออกงวดก้อนนี่ คักอยู่แล้วล่ะ725วันนี้เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย725กับ70อีก
อันรถขั้นแก่อันบัวเสามากอะ252คนนี้ไปมัน
โอ้252ตีทะเบียนรถคันที่แกบัวมา
แกไล่ทุกหนีมา
ครับครับ
เพิ่นก็มาทวงไล่อันนี้ล่ะ มันก็ตรงกันเบิดฮอดป้ายทะเบียนพุ่น
ครับ
9252ป้ายมัน
ซุ่มลูกน้องถึกน้ำมอละสร้าง
เขาซื้ออยู่ดิ
เขาซื้อเยอะ
เขามักเลข52
โอ้ครับ
เพราะเขาสิบ่เป็นคนมักซื้อเลขคนไหน เมียเขาซื้อสิได้อยู่ดอก
ครับ ส่วนมากกับแม่บ้านซื้อเนาะ เอาขอบคุณหลายๆเด้อสร้างเด้อที่ไปทางแม่บ้านของสร้างกันบัดนี้ นี่แหละครับท่านผู้ชมอันนี้คือแม่บ้านของสร้างครับผู้ถือหวยตัวจริงมาสั่นครับสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
<laughs> แต่ยังไงเนาะครับผู้ถือหวยตัวจริง
โอ้
สร้างแล้วว่าบ่ได้ถือดอกว่าสั่นผู้ถือตัวจริงนั่งอยู่ผุนว่าสั่นแล้วว่า
สามีล่ะค่ะฝันก็เลยซื้อน้ำความฝันเพิ่น
บ่ครับ
ซื้อ2425ซื้อไว้เต้พุ่นละวันที่7พุ่นน่ะเพิ่นฝันก็ซื้อเลย
โอ้ย
พอดีมาตรงกับเลขแม่นำหนึ่งก็เลยได้ บ่หลายค่ะ
โอ้มันซื้อบ่ได้ความหมาย
จ้ามันซื้อบ่ได้ อันนี้ซื้อไว้แต่วันที่7
โอ้
ที่ได้นี่
ครับครับ
ก็ได้เต็มอยู่ดอกเพราะว่า
เขาซื้อก่อนเนาะ
ขายให้แต่ก่อน
ครับครับ โอ้ก็ยังโชคดีเนาะครับเนาะโอ้ยดีใจนำขอแสดงความดีใจนำเด้อครับ
อาจารย์เพิ่นอยู่ดอก
ครับ
ก็เว้าปู้ไว้ขอไว้ละซื้อเลขตัวใดไก่ถึงเด้อสิได้มาเปลี่ยนเสื้อไอ้ของปู่ตาทิพย์
โอ้ติครับ
ให้ปั้นเป็นคือปู่กุฎแห่คุ้มยานี่ล่ะ
คืออธิษฐานขอเพิ่นไว้แล้วเนาะครับเนาะ
ขอไว้ว่าค่ะถ้าถือตัวใดก็สิมาปั้นให้สิบ่เอาค่าแรงนำพระอาจารย์ว่าซั่น
โอ้ครับ
ก็เลยได้นี่ล่ะค่ะ
โอ้ย ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะที่ได้ทำบุญ
โอ้ย คือส่งมันก็ได้
โอ้พี่น้องหลายคนนั่งอยู่นี่ครับเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งหน้าพี่น้องเฮา ผู้อันนี้ผู้เพิ่นโชคดีครับเดี๋ยวเฮาหันไปทางพี่ผู้
งวดหน้าจังสิโชคดี
เบิ่งทางพี่ผู้ใดเนาะโชคดีหรือเป็นจังไดเนาะเบิ่งแม่นี่เฮากับแม่บางเฮาก็นั่งอยู่จังซี่แหละครับ คือเสาแท้เนาะคุณแม่มื้อนี้
บ่ได้เสา
เนาะ
นั่งใส่สมอง
ดีใจคือเก่าแหละติ ฝ่ายทั้งนี้นี่ได้หลายปานไหนเนาะทั้งนี้เนาะ
หมดหลายนะ
โอ้ครับเอาก็ขอแสดงความเสียใจนำเด้อครับพี่น้องผู้ใดพลาดหวังในงวดนี้ก็ได้ แม่นวลพารวยก็อยู่นี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นโชคดีหรือเป็นจังไดบ่นี่แม่นวลก็ได้ โชคดีแน่บ่น้อแม่นวลนี่เนาะ
ตลอดนางวดหน้า
งวดนี้ได้หลายปานใดแม่นวล
แห้งสิโชคหลายกว่านี้
แม่นวลได้หลายปานใดงวดนี้
โอ้ยบอกตัวเลขบ่ถือค่ะ
แม่นวลก็โชคดีคือกันครับโชคดีอยู่กับท้ายรถล่ะครับเพราะ ทะเบียนก็2957เนาะครับคันว่าถือ
ออกสามตัวเด้อค่ะ
คันว่าถือก็ยักสิว่าจังไดว่าซั่นขี่อยู่ซุมื้อเนาะ
ออกซุงวดเอาเลยเนาะ
ออกซุงวดครับ
ออกซุงวดงวดก่อนนี่ก็ 29
งวดสิมา
725ครับ
งวดนี้ก็725
ครับ
บ่ต้องไปเอาทั้งอื่นหรอก
อยู่ ทะเบียนรถนี่สามตัว ออกสามตัวสามงวดแล้ว
เข้าสามตัวสามงวดแล้วเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่งรถของส พาโชคครับ
ไปเบิ่ง
เข้าทุกงวดครับ
งวดก่อนนี่2 3 2 9
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าโอ้คือเว้าเป็นเถนอส พาโชคบ่แม่นนี่ครับออกอีหลีครับ ก็พอได้กินได้ทานอยู่ส พาโชคงวดนี้ก็ได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ทะเบียนรถของส พาโชคก็ได้ครับ2957นี่นะครับ ออกทุกงวดครับ ติดกันมาหลายงวดแล้วครับรถคันนี้ ให้โชคมาตลอดครับพี่น้องเอา สำหรับงวดนี้ก็ดีใจกับพี่กับน้องผู้ที่โชคดีแล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับพี่กับน้องผู้พลาดหวังในงวดนี้เนาะครับเนาะ